สวัสดีค่ะในรายการอังกฤษง่ายสบายช่างนะคะ วันนี้เราจะไปดูเลื่อยอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่มีชื่อเรียกว่า Rip saw และทำไมมันต้องเรียกว่า Rip saw ด้วย มีหน้าที่อะไร วันนี้เรามีคำตอบค่ะ หากคุณเห็นว่าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์ ฝาก subscribe like แล้วก็แชร์คอนเทนต์นี้ให้กับผู้ที่สนใจ และผู้ที่อยากพัฒนาตนเองในด้านภาษาอังกฤษสำหรับวันนี้ไปเริ่มกันเลยค่ะ What is a rip saw? Rip saw คืออะไร Rip saw นะคะก็คือเลื่อยตัดตามเสี้ยนนั่นเองค่ะ ซึ่งเลื่อยตัดตามเสี้ยนนะคะ ถูกออกแบบมาสำหรับตัดไม้ตามลายไม้ The rip saw is designed for cutting wood along the grain. เลื่อยตัดตามเสี้ยน มีซี่ฟันต่อระยะ หนึ่ง นิ้ว น้อยกว่าเลื่อยตัดขวางเสี้ยน A rip saw has fewer teeth per inch compared to a crosscut saw. ฟันของเลื่อยได้ทำให้เป็นรูปร่าง ที่สามารถเลื่อยไม้ออกได้อย่างมีประสิทธิภาพ Its teeth are shaped to remove material efficiently. คำว่าตัดขวางเสี้ยน อย่างที่ได้เรียนมาแล้ว คือ cut across the grain of wood ส่วนคำว่าตัดตามลายไม้ หรือตัดตามเสี้ยนคือ cut along the grain of wood เวลาเราอยากจะเปรียบเทียบอะไรสักอย่าง เราสามารถพูดคำว่า compared to ได้ บางครั้งเราอาจจะเคยเห็นคำว่า compare with ซึ่งก็ไม่ผิดนะคะ แต่มีข้อแตกต่างระหว่างการใช้สองแบบ การใช้ compared to เราจะเปรียบเทียบกับสิ่งที่ไม่เหมือนกัน หรือคนละแบบ ส่วนกรณี compare with คือเปรียบเทียบสองสิ่งที่เหมือนกัน เช่น compare with Jimmy, Joanne is shorter. เมื่อเทียบกับจิมมี่แล้ว โจแอนนั้นเตี้ยกว่า กรณีนี้เราพูดถึงคนสองคน ที่เอามาเปรียบเทียบกัน Compared to the tree, Jimmy is shorter. เมื่อเทียบกับต้นไม้แล้ว จิมมี่นั้นเตี้ยกว่า เป็นการเปรียบเทียบสองสิ่งระหว่างคนกับต้นไม้ ที่ไม่ใช่หมวดหมู่เดียวกันค่ะ เรามาดูกันต่อที่ components หรือส่วนประกอบหลักของ Rip saw กันค่ะ เลื่อยตัดตามเสี้ยน มีใบเลื่อยที่ยาวเล็กแคบ และมีซี่ฟันที่ใหญ่สำหรับตัดตามลายไม้ A rip saw has a long, narrow blade with large teeth for cutting along the grain of wood. เลื่อยนั้นมีด้ามจับสำหรับจับยึด และควบคุมแรง It has a handle for grip and control. และมีที่หนีบจับใบเลื่อยกับด้าม อย่างแน่นหนา And have a bolster for stability. เลื่อยตัดตามเสี้ยนนั้นใช้งานได้ดีสำหรับตัดตามลายไม้ เพื่อที่จะสร้างรอยตัดที่เล็กแคบ Rip saws are great for ripping wood by cutting with the grain to create narrower strips. เรามาดูกันต่อที่ function หรือหน้าที่หลักของ Rip saw กันค่ะ หน้าที่หลักของเลื่อยตัดตามเสี้ยนคือ มีไว้ตัดตามยาวของลายไม้ The main functions of a rip saw are to cut wood along the grain ทำให้ตัดวัสดุได้ตรงและยาว อย่างมีประสิทธิภาพ making long, straight cuts for efficient material removal. เลื่อยนี้เหมาะสำหรับตัดไม้ ให้เป็นชิ้นบางๆ แคบๆ It excels at ripping wood into narrower strips และส่วนมากใช้กับงานตัดแผ่นไม้อัดและไม้กระดาน and is commonly used in woodworking for tasks like creating boards and planks. คำว่า excel คือสันทัด เก่งกาจ เหมาะหรือดีกว่า ซึ่งไม่เกี่ยวกับการทำตาราง และคำว่า primary คือหลักสำคัญ ส่วนคำว่า board และ plank เป็นคำที่คล้ายคลึงกันมาก แต่โดยทั่วไปแล้วสำหรับงานช่าง board หมายถึงแผ่นไม้ขนาดใหญ่แต่บาง เช่น แผ่นไม้อัด และคำว่า plank จะหมายถึงไม้กระดาน ที่มีความหนามากกว่า แต่หน้ากว้างแคบกว่า เช่น ไม้ที่ใช้ยืนเหยียบทำงานในงานก่อสร้างเป็นต้น เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เราก็มีคำตอบแล้วว่า Rip saw เอาไว้ตัดตามไม้นั่นเอง รวมไปถึงหน้าที่และคำศัพท์ที่เกี่ยวข้อง ครั้งหน้าจะเป็นอุปกรณ์ชนิดไหน โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ